สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรัทธานำพาชีวิต ช่องที่จะพาทุกท่านเดินทางไปในเส้นทางแห่งความเชื่อ ความศรัทธา และพลังใจ ที่จะช่วยนำทางชีวิตของเราให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรค สำหรับหลายท่านในตอนนี้ บางครั้งชีวิตอาจดูเหมือนมืดมน เหมือนไม่มีทางออก หมดหวัง หมดแรง และไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่จากตรงไหน อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะในทุกความมืดมิดย่อมมีแสงแห่งศรัทธารออยู่เสมอ วันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับความเชื่อโบราณที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง การวางเกลือไว้ในจุดสำคัญของบ้าน เพื่อดึงดูดพลังดี และขับไล่พลังร้ายออกไปจากชีวิต ก่อนรับฟังอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องศรัทธานำพาชีวิต เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มาฝากกันต่อไปนะคะ เกลือเป็นสิ่งธรรมดาที่อยู่คู่ครัวของคนไทยมานานแสนนาน แต่ในทางความเชื่อและพลังงานจิต เกลือไม่ใช่เพียงเครื่องปรุงอาหารเท่านั้น มันคือเครื่องดูดซับพลังงานที่ช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีทั้งทางกายและทางใจ ในความเชื่อโบราณ เกลือถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสะอาด และการปกป้อง ขอให้ทุกท่านเขียนในคอมเมนต์นี้ว่า ฉันพร้อมเปิดรับพลังงานบวก ดึงดูดโชคลาภ และเมื่อเรานำเกลือวางไว้ในจุดสำคัญของบ้าน เช่น หน้าประตูบ้าน เพื่อกันพลังลบไม่ให้เข้ามา เกลือเป็นของธรรมดาที่อยู่คู่บ้านคนไทยมาหลายร้อยปี แต่ในมุมของพลังงานจิตวิญญาณ เกลือคือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ และเป็นสิ่งที่ดูดซับพลังงานลบได้อย่างยอดเยี่ยม ในหลายวัฒนธรรม ทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น และยุโรป ต่างก็มีความเชื่อร่วมกันว่า เกลือคือเครื่องมือแห่งการปกป้อง ช่วยขจัดสิ่งชั่วร้าย วิญญาณเร่ร่อน หรือพลังงานไม่ดี ที่อาจติดตามเรามาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเรานำเกลือมาวางไว้หน้าประตูบ้าน ถือเป็นการตั้งเกราะพลัง ป้องกันไม่ให้สิ่งร้ายก้าวข้ามเข้ามา เปรียบเสมือนด่านพลังศักดิ์สิทธิ์ที่กรองทุกความลบออกไป ให้ภายในบ้านเต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์แห่งความสุข ความอบอุ่น และความมั่นคง ความเชื่อทางพลังงานกล่าวว่า พลังดีจะเข้ามาได้ ก็ต่อเมื่อเราขับพลังร้ายออกไปก่อน ดังนั้นการวางเกลือหน้าบ้านจึงเปรียบเสมือนการล้างสนามพลังงานของเรา ให้บ้านกลับมาสะอาด สดใส และมีพลังชีวิตที่ดีหมุนเวียนอีกครั้ง วิธีวางเกลือหน้าประตูบ้านอย่างถูกต้อง สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง เกลือเม็ดหยาบ หรือเกลือทะเลบริสุทธิ์หนึ่งถ้วยเล็ก ไม่ควรใช้เกลือปรุงอาหาร สอง ถ้วยหรือภาชนะเซรามิกหรือแก้วใสสะอาด สาม น้ำสะอาดเล็กน้อย ถ้าต้องการผสมเกลือให้เป็นก้อนชื้นๆ สี่ ใจที่สงบนิ่ง และศรัทธาในพลังดี วิธีการวาง หนึ่ง ในวันดี เช่น วันขึ้นสิบห้าค่ำ หรือวันอาทิตย์ ให้ทำความสะอาดบริเวณหน้าประตูบ้าน ให้สะอาดหมดจด เพราะที่สะอาดคือที่อยู่ของพลังดี สอง นำเกลือใส่ถ้วยวางไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าหลัก หรือบริเวณพื้นข้างขวาของทางเข้า เมื่อหันหน้าเข้าบ้าน จุดนี้เชื่อว่าเป็นทางเดินของพลังชีวิต สาม ตั้งจิตอธิษฐานอย่างชัดเจน เช่น ขอให้เกลือนี้ชำระล้างสิ่งอัปมงคล พลังร้าย ความเศร้า ความทุกข์ และเปิดทางให้พลังดี ความมั่งคั่ง ความสุข ความสงบเข้ามาสู่บ้านหลังนี้ สี่ ปล่อยเกลือไว้เจ็ดวัน หรือตามรอบสัปดาห์ แล้วจึงนำไปทิ้ง โดยให้ทิ้งทางทิศตะวันตก หรือห่อผ้าขาว แล้วทิ้งในแม่น้ำไหล เพื่อเป็นการคืนสู่ธรรมชาติ ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้เกลือเก่าซ้ำ เพราะพลังงานลบจะสะสมอยู่ หากมีคนในบ้านป่วย หรือมีความทุกข์มาก ให้เปลี่ยนเกลือทีขึ้น เช่น ทุกสามวัน ไม่ควรวางถ้วยเกลือในที่อับชื้นหรือมีฝุ่น เพราะจะดึงพลังลบกลับมา เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ยกมือพนม กล่าวคำอธิษฐานสั้นๆอีกครั้งว่า ขอให้บ้านนี้เต็มไปด้วยความสงบ ร่มเย็น มั่งคั่งร่ำรวย และศรัทธาในทางที่ดีงาม อีกมุมหนึ่งคือมุมห้องนอน เพื่อดูดซับพลังลบและช่วยให้หลับสบาย รู้ไหมคะว่าในความเชื่อโบราณ เขาเชื่อว่าห้องนอน คือศูนย์รวมพลังชีวิตของเจ้าของบ้าน ถ้าพลังในห้องนอนไม่ดี ก็อาจส่งผลให้เรานอนไม่หลับ เหนื่อยล้า ไม่มีแรง หรือรู้สึกไม่สงบใจ วันนี้ช่องศรัทธานำพาชีวิต จะพาทุกท่านไปรู้จักเคล็ดลับ การวางเกลือในมุมห้องนอน เพื่อปัดเป่าพลังลบ และดึงดูดพลังดีเข้ามาในชีวิต เคล็ดเล็กๆ ที่หลายคนไม่เคยรู้ แต่มีพลังเปลี่ยนบรรยากาศทั้งบ้านได้อย่างมหัศจรรย์ ความเชื่อเรื่องเกลือกับพลังงานในห้องนอน เกลือเป็นสิ่งที่ดูเรียบง่าย แต่ในทางพลังงานและความเชื่อโบราณ เกลือมีพลังในการดูดซับพลังงานลบ และฟื้นคืนความสมดุลของจิตใจ หลายวัฒนธรรมทั่วโลก ทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น และยุโรป ต่างก็มีความเชื่อร่วมกันว่า เกลือคือเครื่องชำระล้างสิ่งไม่ดี เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันพลังงาน ที่คอยปกป้องคนในบ้าน โดยเฉพาะในห้องนอน ซึ่งเป็นที่พักกาย พักใจ และเป็นจุดที่เราหลับไหลยาวนานที่สุดในแต่ละวัน ในยามที่เราหลับ พลังงานรอบตัวเราจะอ่อนที่สุด หากมีพลังลบ พลังเศร้า ความเครียด หรือความทุกข์สะสมในห้อง ก็อาจทำให้เราฝันร้าย หลับไม่ลึก หรือสะดุ้งตื่นกลางดึกบ่อยๆ ดังนั้นการวางเกลือในมุมห้องนอน จึงเป็นการปรับพลังงานในห้องให้สะอาดและสมดุล ให้พลังดีหมุนเวียนเข้ามาแทนที่ ช่วยให้เราหลับลึก หลับสบาย และตื่นขึ้นมาพร้อมความสดชื่นเหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง วิธีวางเกลือในห้องนอน สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง เกลือเม็ดหยาบหรือเกลือทะเลบริสุทธิ์ไม่ควรใช้เกลือปรุงอาหาร สอง ถ้วยแก้วหรือถ้วยเซรามิกขนาดเล็ก สีขาวหรือใส สาม ใจที่สงบนิ่ง มีสมาธิและศรัทธาในพลังดี ขั้นตอนการทำ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดห้องนอนให้สะอาดเรียบร้อย โดยเฉพาะใต้เตียง มุมห้อง และโต๊ะหัวเตียง เพราะที่ที่มีฝุ่นและของเก่า คือจุดที่พลังงานลบชอบสะสมอยู่ หลังจากนั้นให้นำเกลือใส่ถ้วย แล้วตั้งไว้ในห้องนอน โดยให้วางเพียงสองมุมก็เพียงพอ คือมุมหัวเตียง และมุมปลายเตียง เมื่อวางเกลือแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างสงบ พูดเบาๆด้วยความศรัทธาว่า ขอให้เกลือนี้ดูดซับพลังร้าย ความทุกข์ ความเศร้า และพลังลบที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ให้หมดสิ้นไป และเปิดทางให้พลังแห่งความสงบ สุข และโชคลาภเข้ามาแทนที่ เมื่อวางครบแล้ว ให้นั่งหลับตาสักครู่ สูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกถึงความเย็น สงบ และเบาสบายของห้อง เพราะตอนนี้สนามพลังงานของห้องนอน ได้เปลี่ยนเป็นพลังบริสุทธิ์แล้ว หลังจากครบเจ็ดวัน ให้นำเกลือเก่าทิ้ง โดยเทลงในน้ำไหล เช่นลำคลอง หรือใส่ถุงขาวแล้วนำไปฝังในดิน อย่านำไปเทลงในถุงขยะ เพราะจะถือว่าเป็นการเก็บพลังลบไว้ในบ้าน จากนั้นเปลี่ยนเกลือใหม่ได้เดือนละหนึ่งครั้ง หรือทุกครั้งที่รู้สึกว่าบรรยากาศในห้องเริ่มหนัก อึดอัด หรือฝันร้ายบ่อยๆ
การวางเกลือในห้องครัวหรือห้องน้ำ เพื่อกำจัดพลังไม่ดี ที่อาจตกค้างอยู่ในบ้าน บางคนจะใช้เกลือใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วตั้งไว้ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เกลือนี้ชำระล้างทุกพลังร้าย ขับความทุกข์ ความเศร้า ความล้มเหลวให้จางหาย และเปิดทางให้พลังแห่งความโชคดี ความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จเข้ามาแทนที่ เมื่อครบเจ็ดวัน ให้นำเกลือเก่าไปทิ้งทางทิศตะวันตก หรือล้างลงน้ำสะอาด แล้วตั้งเกลือใหม่ไว้แทน ถือเป็นการเปลี่ยนพลังงานใหม่ในบ้านค่ะ มีเรื่องเล่า เกลือถ้วยเล็กที่เปลี่ยนชีวิตแม่บ้านคนหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่ง ชื่อแม่ดาว เธอเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้เล็กๆริมทุ่งนา หลายปีที่ผ่านมา ชีวิตของแม่ดาวเต็มไปด้วยความเหนื่อย ความท้อ และความรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตติดขัดไปหมด สามีตกงาน ลูกไม่สบาย รายจ่ายมากกว่ารายรับ บรรยากาศในบ้านก็เต็มไปด้วยเสียงบ่น เสียงทะเลาะ เสียงถอนหายใจ จนบางคืน แม่ดาวนั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ในห้องนอน เธอรู้สึกว่า บ้านที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยพลังเศร้าและความกังวล วันหนึ่ง ขณะไปช่วยงานวัดในหมู่บ้าน แม่ดาวได้ยินพระท่านรูปหนึ่งพูดกับญาติโยมว่า บ้านบางหลัง พลังไม่ดี ไม่ใช่เพราะสิ่งที่มองเห็น แต่อยู่ที่พลังของคนในบ้านที่สะสมกันมานาน ถ้าอยากเปลี่ยนพลังในบ้าน ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่บริสุทธิ์ที่สุดอย่างเกลือนี่แหละ แม่ดาวจึงถามท่านพระอาจารย์ว่า เกลือช่วยได้จริงหรือเจ้าคะ ท่านเพียงยิ้มแล้วตอบเบาๆว่า ลองวางเกลือไว้ในห้องนอนมุมละถ้วย ตั้งจิตให้ดีแล้วจะรู้ว่า พลังเปลี่ยนได้จริง คืนนั้นแม่ดาวกลับบ้านและลองทำตาม เธอทำความสะอาดห้องนอนอย่างตั้งใจ จากนั้นนำเกลือเม็ดหยาบ ใส่ถ้วยเล็กๆวางไว้ทั้งสี่มุมห้อง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เกลือนี้ดูดซับทุกความทุกข์ ความเศร้า และพลังไม่ดีในบ้านนี้ออกไป แล้วนำพาความสงบ ความรัก และพลังดีกลับเข้ามาแทนที่ หลังจากนั้นไม่กี่วัน บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยน สามีของแม่ดาวได้งานใหม่ ลูกเริ่มมีอาการดีขึ้น และสิ่งที่เธอรู้สึกได้ชัดที่สุดคือ หัวใจของตัวเองเบาขึ้น จากเดิมที่หลับไม่สนิท กลับหลับลึก และตื่นเช้าด้วยความสบายใจ เธอบอกว่า เหมือนห้องทั้งห้องมีกลิ่นอายของความสงบ และทุกครั้งที่มองถ้วยเกลือเล็กๆเหล่านั้น เธอรู้สึกเหมือนมันคอยเตือนว่า ทุกสิ่งในชีวิตเริ่มเปลี่ยนได้จากความเชื่อและความตั้งใจที่ดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม่ดาวจะเปลี่ยนเกลือในห้องทุกเดือน และทุกครั้งที่ทำ เธอจะยิ้ม พร้อมพูดเบาๆว่า ขอบคุณเกลือนะ ที่ช่วยคืนพลังชีวิตให้ครอบครัวนี้อีกครั้ง ข้อคิดจากเรื่องนี้ สิ่งเล็กๆอย่างเกลืออาจดูไม่มีค่าในสายตาใคร แต่สำหรับคนที่มีศรัทธา มันคือสื่อกลางของพลังงานดี ที่ช่วยชำระใจและชีวิตให้สะอาดขึ้น พลังบวก ไม่ได้มาจากภายนอกเท่านั้น แต่มาจากพลังใจที่ตั้งมั่น และการลงมือทำด้วยความเชื่อ ชีวิตของเราทุกคนย่อมมีวันที่หนักหนา มีวันที่สิ่งรอบตัวไม่เป็นดั่งใจ แต่ขอให้ทุกท่านจำไว้เสมอว่า พลังดี เริ่มต้นจากใจที่ศรัทธา และการลงมือทำสิ่งเล็กๆด้วยความตั้งใจ เพียงแค่เรามีความเชื่อ มีสติ และไม่ยอมแพ้ทุกมรสุมที่พัดผ่านมา ก็จะกลายเป็นเพียงลมเบาๆ ที่ช่วยพัดพาเราไปสู่ชีวิตใหม่ที่งดงามกว่าเดิม ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน มีแต่ความสุข ความมั่งคั่ง ความโชคดี และพลังดีเข้ามาเติมเต็มในชีวิต ผ่านพ้นทุกอุปสรรค และพบแสงแห่งศรัทธา ที่นำทางชีวิตให้รุ่งเรืองตลอดไปค่ะ